แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการจัดมหกรรมแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กาดสามวัย ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ นายสมชาย อำพันกาญจน์ ปลัดจังหวัดแพร่ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดแพร่โดยมีนางสาวอัญชลีปัญญากวาว เกษตรจังหวัดแพร่กล่าวรายงาน ในวันนี้มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบห้า กลุ่มจาก แปด อำเภอในพื้นที่จังหวัดแพร่ มาร่วมจัดงานมหกรรมแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรให้เป็นที่รู้จักและกระตุ้นการรับรู้แก่ผู้บริโภคในวงที่กว้างขึ้น สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างโอกาสในการประกอบธุรกิจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมการเสวนาเกี่ยวกับการแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ยี่สิบห้า กลุ่มมีนิทรรศการการแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร การจำหน่ายสินค้าแปรรูปกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน ยี่สิบห้า บูธ มีการแสดงดนตรีสดรวมถึงกิจกรรมแจกของรางวัลตลอดทั้งงานค่ะ โดยนางสาวอัญชลีกล่าวว่า จังหวัดแพร่มีการขอจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยสิบสอง กลุ่ม มีสมาชิกทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย คนโดย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเป็นกลุ่มที่ผลิตและแปรรูปสินค้าทางการเกษตร ซึ่งปัญหาสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดแพร่ พบว่าส่วนใหญ่สินค้ายังไม่เป็นที่น่าดึงดูดใจของผู้บริโภค ทั้งในเรื่องของรูปแบบบรรจุภัณฑ์ ตราสินค้า มาตรฐานราคาและการรับรองมาตรฐานสินค้าทำให้มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าและการซื้อซ้ำ จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดแพร่ ให้ได้รับความรู้ด้านการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูปในท้องถิ่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ รวมถึงพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ตามวิสัยทัศน์จังหวัดแพร่ ได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตร เศรษฐกิจการค้าการลงทุนให้สามารถแข่งขันได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและยกระดับคุณภาพสินค้าและบริการในการดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนการทำงานกลุ่มเพื่อความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ของผู้บริโภค ทั้งรูปแบบผลิตภัณฑ์ ตราสินค้า มาตรฐานสินค้า และการรับรองมาตรฐานสินค้า พัฒนาศักยภาพของกลุ่มแม่บ้านจังหวัดแพร่ให้ได้รับความรู้ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ รวมถึงการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ตามวิสัยเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรให้สามารถแข่งขันได้การพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการผลิตภัณฑ์แปรรูปกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในงานมหกรรมสินค้าแปรรูปในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยและกระตุ้นการรับรู้แก่ผู้บริโภคโอกาสในการประกอบธุรกิจและสร้างภาพขอเรียนเชิญค่ะ
เกษตรกรเกษตรจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่าย เกษตรกรเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและแม่บ้านเกษตรกรทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ ให้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์แปรรูป กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของเกษตรจังหวัดแพร่จะเห็นได้ว่า จังหวัดแพร่ได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับขีดความสามารถ และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เศรษฐกิจการค้าการลงทุนให้กับ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและยกระดับคุณภาพสินค้าและบริการ ในการดำเนินในงานในการดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนการทำงานกลุ่มเพื่อความยั่งยืน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับ สินค้าแปรรูปทางการเกษตรเพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และเพิ่มช่องทางตลาด รวมถึงประชาสัมพันธ์การ สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร จึงขอฝากให้กลุ่มแม่บ้านตลาดสินค้าเกษตรของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับช่วงนี้ขอเสียงปรบ
กลุ่มกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรค่ะซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่นะคะสำหรับพิธีเปิดนั้นนะคะที่มีของเราก็คือท่านประธานและตรงด้านหน้านะคะโพเดียมนั้นจะเป็นสัญลักษณ์ของ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับขอบคุณครับ ครับ
ตอนนี้เราบันทึกภาพก่อนนะคะขออนุญาตไปค่ะจังหวัดแพร่เรานะคะไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนใดๆนะคะการทำตามนโยบายของรัฐบาลหรือของจังหวัดนะคะหรือท้องถิ่นนั้นเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะ
ครับ ของจะเป็นในส่วนของหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายเกษตรอำเภอจังหวัดแพร่เจ้าหน้าที่
นี้นะคะเดินออกไปนี่ห้ามใจไม่อยู่นะคะ
ใช่ครับ
รอยค่ะพี่ ผู้นำของเปียวทิงก็กำลังเดินพบบุ๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บเนาะ เนาะกลุ่มที่ห้ากำลังจะขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าเวลาของพิธีเปิดมาถึงพอดี เดี๋ยวเขาจะเริ่มจากกลุ่มที่ห้าก่อนนะครับรอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเขารอให้ท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการตีบุ๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวสักคำหนึ่งครับถ้าเขาจะเริ่มทำการเสวนาผมจะประกาศเพื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่ม